สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ต้น
สวัสดีครับ
<laughs> ต้องแนะนำก่อนเลยนะคะว่าเรากำลังเข้าสู่รายการค่ะ INNO INSIDE อยู่กับพี่ต้นค่ะ ขอแนะนำตัวอีกนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ สวัสดีครับ ผมธนากรรุ่งศิลปประภาปัจจุบันดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการบริษัท
ค่ะ
Innovation Outsourcing Service นะครับ ครับผม
ค่ะแล้วอย่างเงี้ยค่ะในส่วนของการดำเนินธุรกิจหรือการทำงานของพี่ต้นเป็นอย่างไรบ้างบอกแนวทางนิดนึงได้ไหมคะ
คือปัจจุบันเนี่ยการดำเนินธุรกิจหรือสิ่งที่เราตั้งไว้ก็คือวันนี้เราต้องการเข้าไปเป็นตัวช่วยให้กับลูกค้าในการลดต้นทุนและลดขั้นตอนการทำงาน
ค่ะ
เราเนี่ยมีแนวทางที่จะเข้าไปช่วยลูกค้าตรงนั้น โดยที่เรานำ Innovation เข้าไปช่วยเหลือเหมือน episode ก่อนใช่ไหมที่ทาง
ค่ะ
คุณสถาพรรองงามเขาได้กล่าวไว้เราก็จะนำในส่วนตรงนั้นเนี่ยเข้าไปช่วย
ค่ะ
support ลูกค้าให้
อืม
ดีมากยิ่งขึ้น
แล้วอย่างนี้ในเรื่องของงานด้านของส่วนพี่ต้นนะคะพี่ต้นดูแลลูกค้าแบบไหนด้านไหนประเภทไหนอะไรยังไงบ้างอะคะ
ครับ อ่าคือจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าการบริการของ Innovation Outsourcing Service วันนี้เรามีทั้งหมด 3 ด้านก็คือ 1 เป็น Outsource เป็น Service
ค่ะ เอาซอส
แต่ว่าวันนี้สิ่งที่พี่อยากจะมาบอกน้องนุ่นให้รู้จักหรือบอกทุกคนให้รู้จักคือในส่วนของการ Recruitment
บริการของส่วนของ Recruitment อย่างนี้พี่ต้นต้องมี
ใช่
concept ในการบริการหรือว่าดูแลในส่วนนี้แน่นอนเลย
ใช่ คือในส่วนของการบริการของเราเนี่ยหนึ่งเรามีทีมที่ สรรหาสองเรามี
อืม
ความเข้าใจในเรื่องของงานบุคคลมามากกว่า10ปี
โอ้10 ปีเลยนะคะ
สามเรามีช่องทางหรือ เรามี innovation ใหม่ๆในการที่จะซอสคนเข้ามาเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยได้คนที่ดีมีคุณภาพและเหมาะสมกับตำแหน่งงานจริงๆแล้ววันนี้ ในมุมของงาน recruitment เนี่ยตำแหน่งที่หลายๆคนเนี่ยเขาต้องการจะเป็นพวกด้าน
ค่ะ
IT ด้านช่างด้านวิศวะพวกนี้
ค่ะ
เรายังมีเปิดให้บริการด้วยเพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่มันเป็นเขาเรียก
มีด้วย
specialist
อ่า
ซึ่งถ้าเกิดคุณได้คนไม่ดีคุณไม่รู้จัก การช่องทางการหาคนที่ดีเนี่ยคุณก็อาจจะได้คนที่ ไม่ใช่ว่าเหมาะสมกับงานแล้วองค์กรของคุณ
เรียกได้ว่าพี่ต้นเนี่ยก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการจัดหาการคัดกรองบุคคลต่างๆเข้าทำงานในของลูกค้าที่มาเป็นส่วนร่วมกับเราใช่ไหมคะ
อืม ใช่ ใช่และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือณวันนี้เราเพิ่งมีแคมเปญใหม่ขึ้นมาให้กับทุกคนได้เข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับ
ค่ะณวันนี้
Innovation Outsourcing Service ก็คือ
อย่างไงอะคะพี่ต้น
แคมเปญBusiness Partner
Business Partner ขยายความให้หน่อยได้ไหมคะ
คือทุกวันนี้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้ามาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับทาง Innovation ได้
ค่ะ
โดยที่ว่าคุณไม่ต้องลงทุนอะไรเลย
อืม
คุณแค่ หนึ่งรักการบริการ
รักการบริการ
รักการขาย
รักการขาย
แล้วก็ต้องการรายได้
ต้องการรายได้
อีกอย่างหนึ่งเพื่อตอบโจทย์สำหรับคนรุ่นใหม่ ต้องการความอิสระในการทำงานยังไงรู้ไหมถ้าวันนี้ คุณอย่างนุ่นอย่างเงี้ยมีงานประจำอยู่
ค่ะ ค่ะ
นุ่นต้องการอะไรความอิสระ
อ่า
รายได้พี่อยากได้เพิ่มไหม
ใช่ เพราะทุกวันนี้รายได้ทางเดียวเริ่มไม่พอ
อันนั้นน่ะจะตอบโจทย์ ถูกซึ่งถ้าเกิดคุณมาร่วมจอยกับเรามาเป็น business partner กับเราเนี่ยเชื่อไหมว่า
ค่ะ
เราให้คุณเนี่ย maximum ของรายได้เนี่ย 40% จากรายได้ที่บริษัทได้ให้คุณเลยเป็นผลตอบแทนให้คุณเลย
โอ้โห มีใบสมัครไหมคะ
เดี๋ยวอันนั้นเดี๋ยวจะบอกให้หลังรายการว่า
อ่ะเหรอ
ติดต่อเรายังไงแต่อยากจะเล่าให้ฟังก่อนเพราะว่าหนึ่
แบบ ว้าวแล้วอ่ะ
งคือวันนี้ คุณ เข้ามาเป็น business partner กับเราไม่ยากคือหนึ่ง
ค่ะ
คุณสามารถที่จะเอาการบริการเราออกไปขายได้ ในไม่ว่าจะเป็นงาน
อ๋อ
recruit งาน outsource งาน service ทุกงานเรามี product ให้คุณเลือกที่คุณเอาไปคุณไม่ต้องลงทุนอะไรแค่ตอบโจทย์คุณได้ก็คือว่าอิสระรายได้
อ่า
ถ้าคุณชอบสองอย่างนี้มาหาเราเราจะให้คุณได้อย่างชัดเจน
โอ้โห
อืม
อีกหลากหลายด้านเลยนะคะที่
อืม
ยื่นข้อเสนอมาแบบว้าวมากๆเลย
อืม
อย่างเงี้ยถ้านอกจากนุ่นแล้วที่สนใจอะค่ะพี่ต้นคะ
ครับ
มีน้องๆ มีคนหลายๆท่านที่รับฟังอยู่และผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่นะคะสนใจอยากติดต่
อืม ติดต่อไม่ยากครับติดต่อเราได้ที่
อทางไหนอะคะ
www.innovationoutsourcingservice.com หรือ
ที่ขึ้นด้านล่าง
ที่ ได้เลยนะครับซึ่งวันนี้ อย่างที่บอกอยากมีรายได้รักชีวิตอิสระ มาหาเราเราจะให้คุณได้อย่างสิ่งที่คุณต้องการด้วยมาเป็น Business Partner กับเราครับ
เอาละค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ ทุกท่านอยากมีรายได้ ทุกท่านอยากเป็น Business Partner ร่วมกับ Innovation แล้วก็ไม่ควรพลาดค่ะ ติดต่อมาได้เลยค่ะ แล้วก็ทางพี่ต้นค่ะจะดูแลทุกท่านอย่างแน่นอนค่ะ แต่ตอนนี้นะคะ EP นี้นุ่นขอตัวก่อนนะคะพี่ต้นค่ะต้องรีบไปสมัครแล้วค่ะ
ครับ
ไม่ไหวแล้ว
โอเค
ขอเดี๋ยวก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ได้เดี๋ยวรีบเอามาเราครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ๊ายบายรีบไปกันค่ะ